ครับช่วงแก้ประเด็นนี้มาติบอกกับว่าช่วงนี้เวลานี้นะครับกำลังเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการวันที่ 5 มีนาคมประกาศแล้วนะ
ค่ะ
และก็ถือเป็นช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวในภาคใต้เพราะเรามีทะเลที่สวยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งตอนนี้ทุกภาคส่วนนะครับก็เร่งกันในการจัดกิจกรรมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ให้มากขึ้นจะมีกิจกรรมอะไรบ้างและบรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นพันธุ์พืชบ้างช่วงแก้ประเด็นวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านมนกล้าพรหมสิ้นนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมาพูดคุยในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับเมื่อที่ผมเกริ่นไว้ตอนนี้เนี่ยคึกคักนะบ้านเรา
ค่ะ
ครับคึกคักมาก
ทางเลทางบกนะครับคนเริ่มมาเที่ยวกันมากทางชาวไทยชาวต่างชาติโดยเฉพาะนะครับการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะเนี่ยทราบว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเข้ากันมาเยอะสถานการณ์เป็นแบบไรบ้างครับท่านครับ
ครับต้องขอเรียนอย่างนี้ว่าในจังหวะช่วงนี้นะครับคึกคักมากเนื่องจากเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า high season
ไฮซีซั่น
ค่ะ
ฝนลดลงอากาศปลอดโปร่งนะครับประมาณจะมีนักท่องเที่ยวมาชมความสวยงามในพื้นที่เกาะของสุราษฎร์ธานีทั้ง3เกาะ เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่คึกคักมากในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาวันที่5มีนาที่ผ่านมาเนี่ย ทางจังหวัดก็ได้มีโอกาสท่านผู้ว่ามอบให้ท่านรองผู้ว่าท่านนันทวัฒน์ ไปรับนักท่องเที่ยวจากเมืองจีนซึ่งบินตรงมาจากเมืองเชียงตู
ค่ะ
บินตรงมาถึงมาลงมาที่เกาะสมุยเลยนะครับแล้วก็
ครับ
มาพักมาเที่ยวที่เกาะทั้ง3เกาะเนี่ยครับนะครับนอกจากนี้เนี่ย นักท่องที่บินตรงมาจากเมืองจีนแต่ว่าไปลงกรุงเทพเนี่ยก็อีกหลายคณะ
ค่ะ
เมื่อลงกรุงเทพแล้วเนี่ย จะมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์เขาก็จะต่อเครื่องมาลงมาเที่ยวที่พื้นที่ของเราพื้นที่เกาะสมุยพื้นที่เกาะเต่าเกาะ
ครับ
ค่ะ
พะงันเนี่ยครับบางก็มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ มาจากกรุงเทพที่มาจากเมืองนอกแล้วมาลงกรุงเทพบางก็มาส่วนตัวนะครับมาเที่ยวเกาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกหลายประเทศที่มาท่องเที่ยวในช่วงนี้โดยเฉพาะในปี 2566 เนี่ย มีเรือสำราญจากหลายประเทศจองคิวที่จะเข้ามาเทียบท่าที่เกาะสมุย ตลอดทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คึกคักมากที่สุดเลยครับช่วงนี้
ค่ะ
และอีกสิ่งสำคัญคืนนี้ ที่เกาะ
ก็
พะงัน
อ่า
อื
มี full moon party นะครับงาน
ม ค่ะ
full moon ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเกือบ 20,000 นักท่องเที่ยวมาร่วมงาน
ครับ
full moon party ที่เกาะพะงัน รอบที่แล้วเนี่ยเกือบ 20,000 คาดว่าในคราวนี้เนี่ยทะลุ
ค่ะ
20,000 นะครับ
อืม
คาดว่าจะทะลุ 20,000 คน เราตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวพื้นที่เกาะของสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ 3 ล้านกว่าคน3,140,000 คนนะครับ
อันนี้ 66เนี่ยเฉพาะ 66นี่นะครับ
ที่ 66เราตั้งเป้าไว้3 ล้าน แต่คาดว่าทะลุแน่นะครับ
ค่ะ
รายได้สะพัดเนี่ย ประมาณ ที่คาดการไว้ประมาณ 63,000 ล้านครับนี่ก็คือ
อืม
อืม
นักท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 นี้
ค่ะ
อืม
คึกคักกันทีเดียวเลยในช่วงนี้ค่ะแล้วก็เมื่อที่เราแลกกันแต่เดียวว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะในพื้นที่สุราษฎร์ธานีเราค่ะนอกจากว่าช่วงนี้จะเป็น
ครับ
high season แล้วเนี่ยยังมีปัจจัยอะไรเลยไหมคะท่านรองที่ทำให้นักท่องเที่ยวมากในช่วงนี้
ที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวทางชาติและนักท่องเที่ยวไทยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการกระตุ้นโดยภาครัฐการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
โดยผ่านชื่อโครงการว่าเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่
ค่ะ
5นะครับซึ่งในการโครงการเที่ยวด้วยกันเฟสที่5นี่ก็มีสิทธิ์หลายอย่างแก่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ลดค่าห้อง 40% แจกคูปอง อาหารเพื่อแจกคูปองเพื่อเป็นส่วนลดอาหารต่างๆเนี่ยอันนี้คือปัจจัยที่หนึ่งที่รัฐส่งเสริมสนับสนุนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่สองเนี่ยที่ทำให้นักท่องเที่ยวมากเนื่องจากว่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยมันมีการจัดกิจกรรม ท่องเที่ยวที่หลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายพื้นที่นะครับมีทางทะเลภูเขามีทางวิถีชีวิตชุมชนมีทางวัดว่าอารามหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นก็มีนักท่องเที่ยวที่ก็ชื่นชอบไม่เหมือนกันเนี่ยก็จะมาเลือกเที่ยวได้มัน
ครับ
ค่ะ
จะทำให้นักท่องเที่ยว แห่กันมาลังไล่กันมาเยอะแยะมากมายนะครับและปัจจัยที่3เนี่ยครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความมั่นใจในเรื่องของมาตรฐานมาตรการความปลอดภัยของการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บุคลากร
ครับ
ทางด้านการแพทย์ถ้าซุกเครื่องไม้เครื่องมือยุกยาต่างๆเนี่ยความสามารถของแพทย์ต่างๆเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นว่ามีมาตรฐานระดับสากลที่จะดูแลนักท่องเที่ยวได้ทุกระดับทุกคนนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งความปลอดภัยด้านอื่นๆไม่ว่าด้านการจราจรด้านอาชญากรรมต่างๆเนี่ยสุราษฎร์ธานีเรามีความพร้อมมากอันนี้ก็ทำให้ชาวนักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นและก็เดินทางเข้ามาเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมากมายครับ
ค่ะ
นะครับก็ล่าสุดนี่ข่าวดีเขาบอกว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะบินมาสุราษฎร์ธานีเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ
อันนี้
คืออย่างนี้ครับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวของสุราษฎร์ธานีเนี่ยรวมกับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าส่วนราชการที่รับผิดชอบเรื่องการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคเอกชนต่างๆเนี่ยครับรวมจนถึง ทางการผู้อำนวยการทางการ ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีสนามบินนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้แทนจากทัวร์ของเมืองจีนนะครับเนื่องจากจีนนี่เขาสนใจสุราษฎร์ธานีมากนะครับเขาอยากจะบินตรงมาสุราษฎร์ธานีก็ได้พูดคุยกันหารือในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มาตีได้ข้อสรุปกันว่า ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ จะมีการนำร่องก่อนจากเมืองฟูโชมาสุราษฎร์ คือจะมีบินมา สัปดาห์ละ4 เที่ยว
ค่ะ
นะครับบินตรงมาสุราษฎร์ธานีที่สนามบินสุราษฎร์ธานี
ครับ
นอนต่างนั้นนักท่องเที่ยวก็จะทยอย กันข้ามไปเที่ยวเกาะอะไรต่างๆแล้วที่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้จะเริ่มต้นจากเมืองฟูโชก่อน4
ครับ
เที่ยวต่อสัปดาห์
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ทยอย ไปยังเมืองต่างๆของจีนที่จะเข้ามาสุราษฎร์ธานีอันนี้ก็คือความคืบหน้าที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
นะคะ
สายการบินตรงจากเมืองจีน
ครับ
เราก็เตรียมตัวต้อนรับกันแล้วนักท่องเที่ยวนะคะทีนี้ในเดือนมีนาคมนี้ท่านรองค่ะก็จะมีอีกหนึ่งงานที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเป็นกิจกรรมส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารก็คืองานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์2023ค่ะงานนี้รายละเอียดตอนนี้คืบหน้าพันธุ์แล้วมั้งคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับคืองานนี้นี่เราจัดกันสุราษฎร์ธานีจัดกันทุกปีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่ามันอาจจะซบเซาไปสักนิดหนึ่งในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด นะครับปีนี้ก็มีหอการค้ารวมกับภาคีเครือข่ายทางภาครัฐภาคเอกชนทุกภาคส่วนนะครับก็รวมกันจัดอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณที่เดิมและคือที่บริเวณริม ทางริมเขื่อนแม่น้ำตาปีนะครับจัดขึ้นวันที่
ครับ
ตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่18นะครับ ตกประมาณ9วัน9คืนนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เพื่อที่จะกระตุ้นให้มันเกิดการไล่เวียนของเม็ดเงิน
อืม
นะครับการเกิดสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการให้กับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วอีกประการหนึ่งก็เพื่อที่จะทำให้เกิดซีซั่น ให้คนนักท่องเที่ยวหรือว่าให้คนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้มีความสุขกับกิจกรรมในงานต่างๆซึ่งกิจกรรมหลักก็คือ เรื่องของอาหารนะครับ
ค่ะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยมีทั้ง อาหารที่เลิศรสอาหารทะเลหรืออาหารที่เขาเรียกว่าอาหารข้างทางอ่ะนะครับ
ค่ะ
อ่า
รวมร้านกันแล้วเกิน200ร้าน
ครับ
นะครับเกิน200ร้านวันนอกจากกิจกรรมด้านอาหารแล้วนี่ยังมีกิจกรรมไฮไลท์เช่น การ กินฟรี9วัน9เมนู
ค่ะ
นะครับ
อ๋อมีเมนูฟรี
การกินกุ้งแข่งขันกินกุ้งการแข่งขันกินกุ้งนี่เราจัดมาปีที่
ค่ะ
5นะครับเราจะมาเป็นปีที่5แล้วก็การประกวด เชฟการพ่อครัวการประกวดแค่ของเมืองคนดีนะครับแล้วก็มีการแข่งขันการประกวดทำอาหารจาก19อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่คือกิจกรรมหลักๆนะครับ
อ่าครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีการออกร้านต่างๆทั่วประเทศอีกมากมายกิจกรรมสวนสนุกที่จะพาลูกหลานมาเล่นสวนสนุกได้ก็มีเต็มงานนะครับอันนี้คืองานที่จะเกิดขึ้นในวันที่10ถึงวันที่18มีนาคมนี้ครับ
ค่ะ
นะครับก็ต้องเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวกันแล้วเลยครับ
ครับมาเจอกันแล้ว
บรรยากาศนะครับมีพิธีเปิดกันในวันที่10ใช่ไหมครับ
วันที่10ครับ
ค่ะ
10จะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะครับนอกจากนั้นนะครับเรื่องของกิจกรรมที่ส่งเสริมในการท่องเที่ยวก็คือเรื่องของเชิงกีฬากันมั้งครับสุราษฎร์ธานีเรานะครับโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเนี่ยที่เรามีกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวเช่นกัน
ของ กระทรวงการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเขามีนโยบายที่จะ สร้างการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือว่าเชิงกีฬาเนี่ยครับ โดยใช้ภายใต้โครงการว่า1จังหวัด1 sport event นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในสุราษฎร์ธานีจะนำร่องในเดือนนี้เนี่ยจัดขึ้นมาซ่องกิจกรรม นะครับซ่องอำเภอซ่องกิจกรรมกิจกรรมแรกจัดที่อำเภอดอนสัก ชื่อกิจกรรมว่าวิ่งปั่นพาย วิ่งปั่นพาย
วิ่งปั่น พาย
bye bye แอดดอนซัก
อืม
นะครับซึ่งมันจะกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเป็น2กิจกรรมของดอนซักเนี่ยนะครับกิจกรรมแรกในวันที่12มีนาเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นกิจกรรมวิ่งซาดซี่ วิ่งซาดซี่
วิ่งซัดซี่
อืม
นะครับ
<laughs> ครับ
ระยะทาง5กิโลเมตรซึ่งแต่ละกิโลเมตรก็จะมีล้อสุ่มซี่
อ่า
ค่ะ
1กิโลวิ่ง ล้อสุ่มซี่ทีนก็จะมีการซาดซี่ในสุ่มมีซี่มีซี่ท่านมีตั้งวันนักวิ่งก็จะมีการสวมแหวนถึงผู้สมัครเนี่ย ก็จะมี แหวนให้มีเสื้อให้เพื่อกันป้องกันซี่นะครับ
ค่ะ อืม
ไอ้นี่ก็คือกิจกรรมแรกในวันที่12ที่ดอนซัก ที่ดอนซักเช่นเดียวกันอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับในวันที่19จะเป็นกิจกรรม วิ่ง จะมี กิจกรรมปั้นกับพาย
บัตรกับพาย
นะครับ ที่ห้าหนังกำ วิ่งด้วยนะครับมีวิ่งด้วย
อืม
อันนี้42กิโลเมตรนะครับ
อ
ค่ะ
ใน 42กิโลเมตรนี้ก็จะมีจุด
ืม
checkpoint ตามสถานที่สำคัญต่างๆหลายจุด
ค่ะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมเล่นมีเกมมีกิจกรรมในแต่ละจุดเพื่อให้เกิดความสนุกสนานของนักท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในวันที่19นะครับแล้วก็ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ ชมปลาโลมาสีชมพูด้วยอันนี้กับ
อ๋อช่วงระหว่างกำลังพาย
กำลังพายอันนี้คือกิจกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับที่เกิดขึ้นกิจกรรมแรกที่ดอนซัก
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมที่สองที่อำเภอท่าชนะชื่องานว่ากิจกรรมเปิดโลกทะเล นะครับที่อำเภอท่าชนะอันนี้จัดขึ้นวันที่17ถึงวันที่19เดือนนี้เหมือนกันนะครับจน15มีนาเนี่ย
ครับ
กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมการแข่งขันการตกปลา โดยเฉพาะปลาอินทรีซึ่ง ที่ท่าชนะนี่โด่งดังมากนะครับเป็นกิจกรรมแข่งขันตกปลามีกิจกรรมเสริมก็คือมี การเปิดอบรมการขึ้นทะเบียนของผู้ได้รับใบอนุญาตใช้เรือ การตรวจสภาพเรือครับของภาคเอกชนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นกิจกรรมอีก กิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมเชิงกีฬาเชิงสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
นะครับจะเกิดขึ้นที่อำเภอท่าชนะในกิจกรรมที่2ครับ
ค่ะ
ในวงนี้กิจกรรมเยอะทีเดียวเดี๋ยววันหน้ามาเที่ยวสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืม แต่ว่ายังไม่แมทเลยค่ะเพราะว่าปลายเดือนนี้ก็จะมีอีกงานสำคัญนึงค่ะก็คืองานแห่พาห่มผ้าถาซี่สุราษฎร์และธรรมชาติเข้าถาแผด
ครับ
ครับ
ค่ะรายละเอียดในเบื้องต้นผันพรื้มังค่ะท่านรอง
พระธาตุศรีสุราษฎร์เนี่ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับแล้วกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเนี่ย แห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์เนี่ยเราจัดกันมาหลายปีดีดักแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่13แล้วนะครับ
ค่ะ
ครั้งที่13แล้ว แม้ว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะจัดได้ไม่ยิ่งใหญ่เพราะว่าโดยสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
การแห่ขบวนได้มันก็ใจจำกัดคนเล็กๆแล้วก็ลดระยะทาง เดิมที่เราจัดกันเราเดินจากศาลหลักเมือง ขึ้นถึงพระธาตุศรีสุราษฎร์เลยแต่ช่วง2ปีที่ผ่านมานี่เราลดระยะทางไปที่ตีนเข้าบ้างไปที่ สถานีส่งอากาศบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ในปีนี้เหมือนสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราก็จัดเต็มรูปแบบอีกครั้งนึงนะครับจัดเต็มรูปแบบเดินจาก
อืม
ศาลหลักเมือง
ค่ะ
ไปถึงพระธาตุศรีสุราษฎร์เลยนะครับใน2วันเดิมวันที่26นี้จะมีพิธีบวงสรวง พิธีสมโภช
ค่ะ
ครับ
พิธีสมโภชที่ ที่ศาลหลักเมืองนะครับและวันที่27นี้เราจะเดินนะครับประมาณพี่น้องประชาชนเนี่ยครับก็รวมกิจกรรมเดินได้เต็มที่ท่านสะดวกที่จะเข้าขบวนตรงไหนก็หน้าบ้านท่านท่านเข้าตรงนั้นเลยนะครับท่านไม่จำเป็นต้องไปเดินตั้งต้นปลอมกันก็ได้แต่ถ้าท่านมีความศรัทธาจริงก็ท่านเริ่มต้นเลยก็ได้แต่ว่าถ้าท่านไม่สะดวกผ่านหน้าบ้านท่านตรงไหนท่านเข้ารวมขบวนได้เลยครับกรณีเป็นกิจกรรมที่เป็น กิจกรรมคู่บ้านคู่เมืองของสุราษฎร์ธานีอีกกิจกรรมหนึ่งครับ
ครับผมมาถึงกิจกรรมสำคัญอีกหนึ่งกิจกรรมครับวันนี้นะครับตอนนี้เวลา 9:13 น.แล้วอีกสักครู่ 10 โมงเนี่ยในบันดอนก็มีพร้อมเพนใหญ่กับท่านครับ
ใช่ครับ
ยังไงท่านได้แจ้งพี่น้องประชาชนกันสักนิดหนึ่ง
ได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว10 โมงครับเดี๋ยว10 โมงถึง 11 โมงนี่ประมาณ 10 โมงนะครับ ทาง กองอำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับรวมกับหน่วยงานความมั่นคงต่างๆไม่ว่าทหารตำรวจฝ่ายปกครองต่างๆเนี่ย
ครับ
จะมีการซักซ้อมแผน ป้องกันการก่อความไม่สงบขึ้นนะครับ แผนซึ่งวันนี้ที่เราจะแผนสถานการณ์จำลองวันนี้เนี่ยที่จะซ้อมกันนี้เป็นสถานการณ์คาร์บอม
ค่ะ
อืม
หรือรถระเบิดรถนะครับระเบิดรถ
ครับ
ซึ่งจะจัดขึ้นที่บริเวณ ท่าเรือท่าปลาวานนะครับ 10 ถึง
ครับ
11 โมงเพราะฉะนั้น ฝากเตือนพี่น้องประชาชนครับว่าท่านจะได้ตกอกตกใจหากได้ยิน
ครับ
ค่ะ
เสียงอะไรดังๆนะครับหากมันดังอะไรนี่ครับเป็นการซ้อม
ให้การชม
ค่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับซึ่งมันต้องมีความจำเป็นในการเตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าอย่าได้ตกอกตกใจถ้าท่านมีเวลาท่านก็ไปสังเกตการได้นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อๆไปด้วยว่าอย่าตกใจวันนี้นะครับอาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับนะก็ฝาก
อืม ครับ
เตือนด้วย
อ่า
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
ครับอาจจะมีรถตำรวจวิ่งมั่งรถทหารวิ่ง
ค่ะ
ครับครับ
มั่งนะครับเป็นการซ้อมเป็นขาบอมในเขตพื้นที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีวันนี้นะครับ
รถไป รถ
ค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ต้องขอบคุณนะครับช่วงแก้ประเด็นกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านมนกล้าพรหมสิ้นนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาให้เกียรติทางรายการมาให้ข้อมูลดีๆแก่พี่น้องท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับท่านรองครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านรองค่ะ